ไอเป็นเลือด ก็ยังเป็นอีกปัญหาที่มักจะมาพบแพทย์ไอเป็นเลือดเนี่ยวันนี้ผมยกตัวอย่าง อย่างเคสล่าสุด ประมาณ 2 วันที่แล้ว ก็มีผู้ป่วยที่รักษาวัณโรคเทียมกับผม แต่ต่อมารู้สึกไม่โอเคหยุดยา ตัวหลอดลมโป่งพองที่สัมพันธ์กับวัณโรคเทียมก็อาจจะกำเริบโดยเฉพาะช่วงหน้าฝน ก็เลยทำให้มีอาการไอเป็นเลือด เบื้องต้นก็ลองกินยา เอาไม่อยู่ สุดท้ายนอนโรงพยาบาลฉีดยาก็เอาไม่อยู่ สุดท้ายก็ต้องเข้าสู่กระบวนการส่องกล้องเข้าไปเพื่อไปหยุดเลือด เป็น CT ของผู้ป่วยที่มาด้วยเรื่องไอเป็นเลือด ซึ่งเรารู้สาเหตุว่าคนนี้เนี่ยเป็นหลอดลมโป่งพอง ที่เกิดจากวัณโรคเทียม นะครับ และคนไข้เนี่ยขาดการรักษาเกิดการ ติดเชื้อแทรกซ้อน หรือเราเรียกว่าภาวะหลอดลมโป่งพองกำเริบ ก็ยิ่งทำให้มีอาการเส้นเลือดฝอยแตกและเลือดออกเยอะได้ ดูรูปฝั่งก่อนและหลัง ก่อนเนี่ย บริเวณที่ผมชี้อักษรไว้เนี่ยก็จะเป็นจุดขาวๆเหมือนก้อนเมฆแล้วก็มีเป็นลักษณะรูๆนะฮะคล้ายรังผึ้ง แต่ต่อมาเป็นไงฮะรังผึ้งนี้เริ่มขยายมากขึ้น มีปื้นขาวๆมากขึ้นนะครับ และในหลอดลมเองก็เริ่มเห็นเป็นลักษณะวงกลมๆนะครับอุดอยู่ที่หลอดลม ซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็น ลิ่มเลือดเนี่ยเดี๋ยวส่องกล้องเข้าไปเราก็น่าจะเห็นตามนั้น นอกจากไอเป็นเลือดแล้วก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเราเรียกว่าเสมหะติดเลือด ก็คือเป็นเสมหะแล้วก็มีเลือดจุดอยู่ เรื่องไอเป็นเลือดเนี่ยเป็นคำถามที่ผมเคยสรุป 4 ปีที่แล้ว แต่เชื่อว่า ประเด็นพวกนั้นก็คงยังใช้ได้อยู่นะครับ วันนี้ผมลองมาสรุปให้เราดูอีกรอบ หมอวินัยนะครับ ไอเป็นเลือดเป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ถามกันมาบ่อย อันดับแรกสิ่งที่เราต้องรู้ 1 คือข้อห้าม ห้ามซื้อยาแก้ไอกินเองนะครับ ถ้าเรามีอาการไอเป็นเลือด อันนี้คือข้อห้าม 2. ห้าม search Google นะครับ ว่าไอเป็นเลือดเกิดจากอะไร อันนี้เดี๋ยวจะทำให้เรากังวลโดยใช่เหตุนะครับ แนะนำพบหมอ ให้หมอเขาวินิจฉัยและเราค่อยไป search ใน Google นะฮะว่าโรคที่หมอวินิจฉัยนั้นมีอะไรที่เราต้องรู้บ้าง step นี้น่าจะดีกว่า โอเคนะครับ เริ่มเลยนะครับสิ่งที่เราต้องรู้เกี่ยวกับไอเป็นเลือดมีอะไรบ้าง เมื่อไหร่ต้องพบแพทย์ อันนี้คือข้อสำคัญ พบแพทย์ทุกกรณีนะฮะถ้าเราไอเป็นเลือด แต่ไอเป็นเลือดอะไรที่น่าเป็นห่วง คือไอเป็นเลือดปริมาณเยอะประมาณ 50 ซีซี เป็นเลือดสดหรือมีลิ่มเลือดติดเนี่ยต้องระวังแล้วฮะ 2 ถ้าเรามีไข้ 3 ถ้าเริ่มหอบเหนื่อย 4 เริ่มเพลียมากขึ้นเรื่อยๆ 5 หรือถ้าเรามีโรคประจำตัวหรือเป็นประชากรเสี่ยง เช่นเป็นโรคปอดอยู่แล้วเคยผ่าตัดปอด เป็นโรคหลอดลมโป่งพอง หลอดลมอักเสบเรื้อรังนะฮะ หรือกินยากดภูมินะฮะหรือกินยาละลายลิ่มเลือดนะฮะ เป็นโรคหัวใจโรคไต พวกนี้ยังไงประชากรกลุ่มนี้ยังไงต้องรีบเข้าพบแพทย์อยู่แล้วนะครับคำถามต่อไปคือเป็นมะเร็งได้ไหม ขอเบรกก่อนนะฮะ ไอเป็นเลือดมีหลายสาเหตุและไม่ใช่มะเร็งเสมอไปนะเวลาไอเป็นเลือดเนี่ยสิ่งที่ยูต้อง ประชาชนต้องรู้ก่อนนะฮะคือ ไม่จำเป็นต้องเป็นมะเร็งเสมอ 2 หมอเวลาเขาซักประวัติตรวจร่างกายเนี่ยเขาจะมุ่งเน้นไปที่ไอเป็นเลือดจากหลอดลมส่วนบน หรือหลอดลมส่วนล่าง หรือว่าเนื้อปอดนะฮะแบ่งเป็นข้างบนและข้างล่าง ข้างบนก็เป็นได้ตั้งแต่ จมูกอักเสบไซนัสนะฮะหลอดลมอักเสบทอนซิลมีแผลในช่องปากนะฮะหรือหลอดเสียง ข้างล่างก็เป็นได้ตั้งแต่หลอดลมใหญ่อักเสบนะฮะ ปอดอักเสบปอดติดเชื้อเส้นเลือดฝอยแตกนะฮะ โรคที่เจออยู่บ่อยๆนะฮะไอเป็นเลือดก็มีได้ตั้งแต่ปอดบวม นะฮะ ปอดติดเชื้อฝีในปอด หลอดลมอักเสบหลอดลมโป่งพองนะฮะมะเร็งปอดติ่งเนื้อในปอดริดสีดวงในปอดนะฮะ หรือแม้กระทั่งในผู้สูงอายุที่เราเคยเจอก็คือสิ่งแปลกปลอมคือสำลักฟันเข้าไปนะฮะโดยที่ไม่รู้ตัวนะฮะ เอาเป็นว่ามีหลายสาเหตุนะฮะ สิ่งที่เราไปพบแพทย์แพทย์ก็จะพยายามซักประวัติว่า จุดที่เลือดออกเนี่ยมาจากไหน มาจากส่วนบนหรือส่วนล่างนะฮะตามด้วยตรวจร่างกาย นะฮะแล้วก็เอ็กซเรย์ปอด โอเคถ้าเอ็กซเรย์ปอดเจอ เป็นปื้น นะฮะบวกกับอาการสงสัยปอดบวมติดเชื้อก็จบไปก็รักษาแล้วก็ติดตาม ถ้าเจอเป็นก้อน ก็อาจจะต้อง CT สแกนส่องกล้องตัดชิ้นเนื้ออันนั้นก็ตรงไปตรงมาไม่ยากนะครับ แล้วก็การรักษาก็ขึ้นอยู่กับผลวินิจฉัยที่ออกมาหลังจากส่องกล้อง โอเควันนี้ผมขอพูดในกรณีที่ ไอแล้วเสมหะติดเลือดนะฮะ ไม่ได้เป็นเลือดสดแล้วก็ ไปตรวจกับหมอแล้วเนี่ยที่มักจะถามกันมาคือเอ็กซเรย์แล้วก็ไม่เจออะไรเก็บเสมหะดูวัณโรคแล้วก็ไม่เจอหนูควรทำไงต่อคะ อันนี้ ปกตินะฮะตามข้อแนะนำก็คือว่า ขึ้นอยู่กับการซักประวัติตรวจร่างกาย ถ้าหมอเขา สงสัยว่ามีการติดเชื้อส่วนใหญ่เขาจะลองให้กินยาแล้วก็นัดมาดูอาการถ้าอาการหายเขาอาจจะนัดติดตามอาการอีกสักระยะหนึ่ง แต่ถ้าการซักประวัติตรวจร่างกายไม่ได้สงสัยไปทางติดเชื้อใดๆ หมอเขาอาจจะคิดแล้วตรวจแล้วเอ็กซเรย์แล้ว ไม่เจออะไรก็มีได้2อย่างคือเขาจะดูปัจจัยเสี่ยงเราเช่นเราสูบบุหรี่จัดไหมอาชีพเราเสี่ยงต่อเป็นมะเร็งหรืออะไรไหมนะครับหรือประวัติครอบครัวเราหรือเรากินยากดภูมิคือเขาจะดูความเสี่ยงทั้งหมดที่เป็นไปได้ จากนี้เขาจะตัดสินใจว่าเขาจะเดินหน้าต่อเช่น CT สแกนไหมเพื่อหาร่องรอยเล็กๆน้อยๆที่มองไม่เห็นโดยเอ็กซเรย์ นะฮะ แต่ถ้าเราไม่มีปัจจัยเสี่ยงเลยเหมือนชาวออฟฟิศทั่วไปนะฮะก็อาจจะเป็นเส้นเลือดฝอยแตกนะฮะเล็กๆน้อยๆซึ่งบางทีต้องยอมรับว่ามันเกิดจากการที่เราไอแรงขากเสมหะแรงนะฮะพวกนี้เส้นเลือดฝอยก็จะแตกเล็กแตกน้อยได้ ซึ่งกรณีเนี่ยเราก็จะ นัดมาติดตามอาการสักระยะหนึ่งถ้าหายเลยไม่มีอะไรเลยก็จบนะครับอย่าเพิ่งกังวล หรือแต่ว่าถ้าไม่หายตอนนี้เราอาจจะเดินหน้าต่อ นั้นจะเห็นว่าการวินิจฉัยหรือการหาสาเหตุเพิ่มที่จะลงลึกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ประวัติตรวจร่างกายแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงเรา นะฮะ เมื่อไหร่ ที่เราไอเป็นเลือดสดเลยไอเยอะเหนื่อยหอบ นะฮะ ความดันชีพจรปิ่มๆเริ่มจะต่ำซีดมากอันนี้ พอแพทย์เขาเจอเนี่ยเขาต้องเอาเข้า ICU อยู่แล้ว นะฮะหรือห้องที่ดู ภาวะวิกฤตได้ถ้าในที่ที่ไม่พร้อมนะ ICU ตอนนี้แพทย์เขาอาจจะต้องทำการส่องกล้องนะฮะหรือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ฉีดสีเพื่อหาตำแหน่งว่าเลือดออกจากไหน นะฮะ อันนี้จะเป็นกรณีที่เราก็เจออยู่เรื่อยๆนะฮะคือเลือดออกเยอะมากนะฮะอันนี้ต้องรีบส่องกล้องเข้าไปดู พอเจอจุดปุ๊บเราอาจจะทำการจี้ไฟฟ้าจี้ร้อนจี้เย็นหรือใช้บอลลูนไปอุดเลือด นะฮะหรือบางกรณี ถ้าเลือดมันไม่ส่องกล้องเข้าไปแล้วเลือดออกไม่เยอะ แต่เราเจอบริเวณจุดเลือดออกเราอาจจะ ส่งไป ฉีดสีแล้วก็ ยิงอุดนะฮะอุดเส้นเลือดนะฮะเขาเรียก embolization นะฮะอันนี้ผมก็เจออยู่เรื่อยๆนะฮะท้ายนี้ จะฝาก 2-3 เรื่องนี้นะฮะก็คือ1ไอเป็นเลือด 1อย่าเพิ่งซื้อยากดไอหรือยาแก้ไอกินเอง 2ควรจะพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุ 3อย่าเพิ่ง Google นะฮะว่าไอเป็นเลือด เกิดจากอะไรเพราะที่ผ่านมา Google Trend เนี่ยไอเป็นเลือดเนี่ยเสิร์ชกันเยอะมากนะฮะ มันก็ทำให้เราตกใจโดยไม่จำเป็นนะ แพทย์ เขาจะซักประวัติตรวจร่างกายแล้วหาว่าไอเป็นเลือดมาจากส่วนบนหรือส่วนล่าง ซึ่งการวินิจฉัยโรคมันก็ แบ่งตามส่วนบนส่วนล่างอยู่แล้วนะฮะผมบอกไปแล้วนะฮะภาวะเร่งด่วนอะไรที่ต้องรีบมาโรงพยาบาล หวังว่าคงคลายกังวลไปบ้างนะครับ โชคดีนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับหากใครที่สนใจหนังสือรู้รอดปลอดภัยสามารถสั่งผ่าน LINE Official ได้จะมีเจ้าหน้าที่ประสานในนี้ผมก็ได้สรุปนะฮะหัวข้อนะฮะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าใครที่สนใจนะครับสีภาษาค่อนข้างง่าย แล้วก็หมดไปล็อตที่1แล้วล็อตที่2ก็ผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วครับอย่างที่ผมบอกว่าหมดล็อตนี้ผมคงจะเบรกการผลิตนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนมีหนังสือเล่มนี้ลองไปอ่านดูนะครับแล้วก็เริ่มใส่ใจสุขภาพปอดเพราะอีก10ปีข้างหน้าสุขภาพปอดจะเป็นปัญหาของสังคมถ้าเราไม่ตื่นตัวตั้งแต่วันนี้ขอให้โชคดีครับสวัสดี